วันนี้เราจะมาสางขนให้ฮิมิกัน ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมัน สางขน ใส่น้ำมันบำรุงขนให้ฮิมิลื่นๆ จะได้สางขนออกง่ายๆ สางทุกวันเมจะได้ขนสวยๆ ขนสวยๆให้เมขนสวยๆเลย อันนี้เราทำทุกวันอยู่แล้ว ขนฮิเมะก็เลยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แต่ต้องเดี๋ยวรอดูของขนขนโอจิ โอจิน่าจะเยอะขน ดูสิลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> นอนลงไปเลยลูก เหนื่อยไหมพันมันเป็นก้อนเลยลูก พันกันเป็นก้อนเลย พันกันเป็นก้อนเลย ลุกขึ้นมาดีๆลูก พันกันเป็นก้อนเลย อ่า ได้ละหนึ่งปั้น โอ้โหไม่